พี่ยุทธวันนี้ใส่กางเกงจังหวัดอะไร ว่าจะไม่บอกแล้วคือใส่มาแล้วเพิ่งรู้สึกตอนนี้
ว่า
ไอ้หนูทีมงานพี่มันทักเลยพี่ทำไมตัวมันเล็ก
ใช่ ใช่เพราะตอนยืนไม่เท่าไหร่ตอนนั่งเนี่ยเหมือนมันเปรี้ยเลยค่ะ
ส่งมาที่ขนาดนี้จริงๆให้ผมเนี่ยผมก็
มันพอดีเลยอะค่ะ
มันเป็นกางเกง ประจำจังหวัดในอีกรูปแบบหนึ่งแบบรัดรูปสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
มันจะน่าเกลียดไหม
มันเป็นกางเกงรัดรูป
ไม่ตัวมันเล็ก ปกติพี่จะใส่แล้วพริ้วๆ
ถ้ายืนไม่เท่าไหร่ค่ะยืนไม่เท่าไหร่ ยืน
นนทบุรี
นี่
นนทบุรีปอดโด อันนี้รัดรูปสักนิดหนึ่งนะ
CHAO NON THABURIAN
อ้าวน้องไบร์ทดู
อ้าวกางเกงนนทบุรีมีอะไรบ้างคะเก็บครบเลยนะคะความเป็นนนทบุรีแน่นอนทุเรียน ทุเรียนก้านยาว
เมื่อวานนี้ขอบพระคุณมาก ผมเนี่ยเป็นคนโชคดี ชาวสวนที่นนทบุรี
ค่ะ
ปีนี้นี่ไงผมถึงรีบตอบแทนเลย
ใส่กางเกงทุเรียนเลย
คือ จะให้ตังก็ไม่เอา
ค่ะ
จะต้องเอาทุเรียนนนทบุรีมาฝาก ซึ่งปีนี้หายากมากมีเงินยังซื้อไม่ได้เลย
อืมค่ะ
น้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ปีนี้ฟ้าฝนเขาเรียกอากาศมันร้อนจัด ได้มาต้องขอบพระคุณจริงๆ ทุเรียนนนทบุรี มีเงินหมื่นยังซื้อไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ เขามาตอนที่ผมไม่อยู่ มาตั้งแต่ตี 5
มาเช้ามืดเลย
ไม่ใช่ตี 4พี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีคนลงไปรับไง
ค่ะนี่
นี่ไง
พี่ท่านนี้ละค่ะ
โอ้ขอบคุณมากปกติเนี่ยได้รับประทานอะไรไหมเม็ดในยายปราง
ใช่ค่ะ
ปีนี้ไม่ได้เลยนะ
ใช่อากาศมันร้อน
เพราะฉะนั้นขอบพระคุณจริงๆแล้วบอกท่านผู้ชมว่า อันนี้เป็นบุญปาก
อืม
เป็นบุญปาก ขณะเดียวกันนนทบุรีน้องไบร์ท
นี่ค่ะก็ต้องมี
มี กางเกงสีม่วงเพราะอะไร
เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงไง
รถไฟฟ้าสายสีม่วง ขณะเดียวกัน
รถไฟฟ้าสายสีม่วง
กลัวจะไม่รู้ว่าจังหวัดนี้มีรถไฟฟ้า นี่
มีรูปรถไฟฟ้าด้วยค่ะ
ไง
และที่รถติดเป็นทางยาวอันนั้นแยกแคราย
ไออันนี้รถติดชี้ผิด ฮะ
<laughs> แยกแครายรถติด
รถติด
นนทบุรีมีแยกแครายนะคะนี่หลายท่านทราบอยู่แล้ว มีเครื่องปั้นดินเผา
นี่ไง
นกแก้วโมง
ทุเรียนรถไฟฟ้าอยู่ไหนนี่ใช่ไหม
อยู่ข้างบนรถไฟฟ้าสายสีม่วง
รถไฟฟ้าสายสีม่วง นี่ ท่านผู้ชมรู้ไหม ประเทศไทย มีรถไฟฟ้ากี่จังหวัด อ้าว
กรุงเทพ นนทบุรี
4 จังหวัด
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานี
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ค่ะ
ปทุมธานีที่เป็นสายสีเขียวขึ้นไปถึงคูคตอ่ะ อันนั้นปทุมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่อะไร นนทบุรีเห็นไหม
ชาวนนทบุรี
ชาวน นทบุรี
มีหอนาฬิกาด้วยนะคะ
ข้างล่าง
มีนกแก้วโมงด้วยนกแก้วอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ
ฮะ
หานกแก้วไม่เจอ อันนั้นเครื่องปั้นดินอ๋อนั่นไงตัวนกแก้วอยู่นี่ค่ะ
ฮะ
อยู่ข้างล่างเครื่องปั้นดินเผาอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆมาโชว์หุ่นอยู่อย่างงี้มันจะรัดรูปสักนิดหนึ่งนะ นี่ยางยืดยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย อันนี้ อะไรนี่ไหน
นั่นน่ะข้างล่างเครื่องปั้นดินเผาอะค่ะ
อ๋อ แล้วมีอะไรอีก
นกแก้วโมงแล้วก็ทุเรียนใช่เครื่องปั้นดินเผา
ทุเรียน
รถติดแยก
ไม่มีบ้านจัดสรรเหรอ
หมู่บ้านเยอะนะคะ
ฮะ
ไบร์ทก็เป็น CHAO NON THABURIAN <chuckles> ตอนนี้
มีพวกหลุมไหม หลังๆเกิดบ่อยนะ
ตรงนั้น
หลุมยุบอ่ะ
แยกวัด
วัดท่าบ่อวัดบ่ออะไรนั่นน่ะ
ค่ะ
สองจุดอ่ะ ถ้ามีหลุมจะอินเทนสักนิดหนึ่งนะหลุมยุบอ่ะ แล้วยังไงนะ นี่ โอ้รถติดมาเยอะเหลือเกินนี่
แยกแครายค่ะ
รถติดนี่เห็นไหม รถติด อ้าว <laughs> เรียบร้อย น้องว่ามันเล็กไปไหม
ถ้ายืนน่ะไม่เล็กค่ะ
แล้วถ้านั่งตะเกีย
รัดรูป
แต่มันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า เป้าไม่แตก นั่งนี่ตึงเปี้ยเลย ใช่ไหม อ้าวตอบแล้วนะท่านผู้ชมถามมาผมก็ตอบให้
นี่
เป็นยังไง
คุณผู้ชมบอกแครายก็กางเกงสวย
อ้าวถึงไหนแล้ว อ้าว
มะม่วงยายก่ำมีไหมอ๋อมีอยู่ที่วัดหลวงพ่อพยอมไงคะ
อร่อยมาก
พระพยอมอ่ะค่ะ
อยากรับประทานไปทำบุญหมดหรือยังไม่รู้นะ อ้าว
ค่ะ
เริ่มได้แล้วพอคนมาพอสมควรแล้ว ท่านผู้ชมเข้ามาพอสมควร กรุณาเป็นสมาชิกกันสักนิดหนึ่ง เป็นสมาชิกไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องโอนเงินเข้ามาในบัญชีไหนแต่ประการใด เพียงแต่ว่าท่านกด Subscribe
ค่ะ
ทาง YouTube หรือกด Follow ทาง Facebook ใช่ไหมแล้วก็ TikTok
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างยกเว้นอย่ากดบล็อก
<chuckles>
เท่านั้นเอง
ค่ะ
อ้าว เชิญชวนท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง ขอความกรุณาสักหน่อยนะ ไหน ไหน รอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง ติดเรทนะคืออะไร กางเกงเหรอไม่ใช่ไหมตะกี้บางไปเปล่า แต่พี่ใส่นั่งใน ฮะ
อืม
คืออะไร เคลมทุเรียนไปก่อนจันทบุรีกำบัดแล้ว อ๋อไม่ใช่ กางเกงตัวแรกที่เกี่ยวกับทุเรียนที่พี่ใส่เนี่ยคืออุตรดิตถ์
ใช่หลงหลินลับแล
แล้วกางเกงตัวนี้ที่เกี่ยวกับทุเรียนเป็นตัวที่สอง
ค่ะ
จริงๆจันทบุรีได้มาแล้ว แต่คิดว่าถ้าพี่ใส่มาน้องใบแกล้งพี่แน่นอน เอวขนาดนี้
มันใหญ่มากค่ะ หรือว่าเขาคิดว่าพี่ตัวใหญ่ป่ะคะ
เพราะฉะนั้น
เขาเลยส่งมาใหญ่ๆ
ขนาดนี้เลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นเกรงว่าใส่มาแล้วน้องจะแกล้งพี่
คุณผู้ชมชอบบอกให้กระตุกดูว่าพี่ยุทธผูกแน่นหรือเปล่า
โอ้อันนี้กระตุกเลยดึงยังไม่หลุดเลย ตัวเนี้ย
วันนี้แน่นเปรี้ย
อ้าวว่ากันต่อ เดี๋ยว มาเลยกางเกงเล็กหรือน้ำหนักขึ้นทั้งคู่ฮะ ทั้งกางเกงเล็กน้ำหนักขึ้นด้วย แสดงว่านี้กางเกงพี่ยุทธไม่หลวมแน่นอนน่าจะมีเสื้อด้วยใส่เป็นชุด คือปกติเนี่ยพี่ไม่ได้มีเสื้อขาวมากขนาดนั้นพี่ไม่เป็นเทรนแบบเสื้อขาว จริงๆมันใส่กับเสื้อขาวมันจะสวย
ใช่ค่ะ
กางเกงทุกรูปแบบอะ
ใช่เพราะกางเกงมันมีลายมีสีค่ะค่ะ
กางเกงประจำจังหวัดอะใช่ไหม มันไม่ค่อยมี
ค่ะ
รู้ไม่ใส่อะไร
สีดำ Never give up นี่พี่ยุทธมีตัวเก่ง นี่ นี่เสื้อตัวเก่ง Never give up กับ The normal one อะที่เป็นหน้าของครอป <laughs> ค่ะ
อ่ะ ต่ อเอาไหน พี่ยุทธไม่ใส่รองเท้า เอาใส่รองเท้าแตะแต่ถ้าไปเดินเนี่ยมันดูไม่ดี
ถอดไปเลยดีกว่า
ใช่ ยังไม่ได้ไปซื้อรองเท้าผ้าใบสีขาวมันต้องสีขาวอีกนะ
อืม
คือพี่เป็นคนที่ยากลำบากแบตไม่เป็น
อืม
จริงๆน้
ค่ะ
องใส่รองเท้าผ้าใบแบบที่มันเป็นสีสันได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันจะลายเยอะไป
ใช่ไหม
ค่ะ
บังเอิญไม่มีอีก
แต่ความจริงถ้าเรามั่นใจก็ลุยเลยค่ะพี่ยุทธ
ฮะ เวลาโชว์ก็เลยต้องถอดรองเท้าไง
ค่ะ